วันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ JIRA Software ครับ
โดยเนื้อหานะคะ ก็จะมี About JIRA Software Issue Type Benefit Restriction และ Feature ค่ะ เกี่ยวกับ JIRA Software นะคะ JIRA เป็นเครื่องมือพัฒนาซอฟต์แวร์ที่วิศวกรใช้ในการติดตามและจัดการงานต่างๆ สามารถใช้ทั้งการจัดการโครงการแบบ Agile และ Waterfall เพื่อติดตามจุดบกพร่อง คุณลักษณะ และรายการงานอื่น ๆ อีกทั้งยังสามารถกำหนดค่า JIRA ให้ทำงานร่วมกับเครื่องมือจัดการบริการจำนวนมาก ทำให้เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์สำหรับการจัดการงานค่ะ JIRA เหมาะกับงานอะไร หนึ่ง พัฒนาซอฟต์แวร์ JIRA Software ได้รับความนิยมในการจัดการกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ ทั้งการติดตามและบริหารโปรเจกต์ การวางแผน การติดตามงาน การทดสอบ และการรายงานความก้าวหน้าค่ะ สอง การบริหารโปรเจกต์ JIRA Software มีความสามารถในการจัดการโปรเจกต์ที่ซับซ้อน การกำหนดเวลา การจัดการทรัพยากร และการแบ่งโปรเจกต์เป็นงานย่อยค่ะ สาม การทดสอบและปรับปรุง ในกระบวนการทดสอบซอฟต์แวร์ JIRA Software ช่วยในการติดตามข้อบกพร่อง การรายงานปัญหา และการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ สี่ การดำเนินการ DevOps JIRA Software สามารถให้การสนับสนุนในการทำงานร่วมกับเครื่องมือ DevOps อื่น ๆ เพื่อปรับปรุงกระบวนการพัฒนาและปรับปรุงตัวส่งมอบซอฟต์แวร์ค่ะ ห้า การบริหารงาน ไอ ที Service Management หรือ ไอ ที เอส เอ็ม JIRA Service Management เป็นส่วนหนึ่งของ JIRA ที่ใช้ในการบริหาร การให้บริการทาง ไอ ที เช่น การจัดการทรัพยากรทาง ไอ ที การจัดการปัญหา และการสนับสนุนผู้ใช้งานค่ะ และการจัดการงานร่วมกันเป็นทีม JIRA Software มีความสามารถในการจัดงานทีม การสร้างห้องประชุมสำหรับที่ทำงานร่วมกัน และการแบ่งปันข้อมูลค่ะ
Issue Type นะครับ โดย Issue Type นะครับจะมีหัวข้อใหญ่เป็น Epic ครับ และใน Epic ก็จะแบ่งแยกย่อยออกเป็น สี่ หัวข้อครับ นั่นคือ Story Task Bug แล้วก็ CRUO ครับ แล้วแต่แต่ละหัวข้อก็จะมี Subtask แยกย่อยลงไปครับ
Epic นะคะ เปรียบเสมือน Super Story ที่จะบอกว่าเราแบ่งหัวข้อหลักนี้ออกเป็น Story ย่อยๆ อะไรได้บ้าง ส่วน Task จะเป็นส่วนของฝั่ง Development ทำการแตก Task จาก Story นั้นๆ ว่าใน Story นั้นต้องทำอะไรบ้าง ในหนึ่ง Story อาจจะมีหลาย Task ก็ได้ค่ะ เนื่องจากงานบางส่วนอาจจะต้องแยก Task กันทำ Story เป็นส่วนของการทำงาน Functional โดยมาก Story จะถูกมอบหมายจาก Product Owner หรืออาจจะเป็นจากฝั่ง Business ก็ได้ค่ะ ทำให้เห็นว่า Story นี้ Progress ไปถึงไหนแล้ว Bug ก็คือปัญหาที่ต้องแก้ไขค่ะ ส่วน Subtask จะถูกแตกออกมาจาก Task ซึ่งอันนี้จะอยู่กับทีมที่ตกลงกันว่า Task นั้นๆ ควรจะแตก Task ใหม่หรือทำ Subtask ในการทำ Subtask นั้นมีข้อดีหลายอย่าง เช่น ทำให้ track ได้ว่างาน Task นี้ทำไปถึงไหนแล้ว
ในส่วนข้อจำกัดนะครับจะมีอยู่ สี่ ข้อ โดยข้อแรกเป็นการอัปโหลดไฟล์ขนาดจำกัดครับ ขนาดไฟล์ที่จำกัดของ JIRA โหลดได้สูงสุดแค่ สิบ เมกต่อไฟล์ครับ ข้อ สอง มีค่าใช้จ่ายในการใช้ Full Version หากใช้ Free Version จะไม่สามารถเข้าถึงหรือใช้ tool ต่างๆ ได้ ข้อ สาม ไม่มีวิธีการสื่อสาร ขาดคุณสมบัติด้านการสื่อสาร ไม่มีวิธีส่งข้อความหรือแชทกับสมาชิกภายในทีมทำให้การประสานงานเป็นไปได้ยาก วิธีหนึ่งในการแก้ไขปัญหาคือการใช้เครื่องมือแชทของบุคคลที่ สาม ข้อ สี่ การทำงานแบบออฟไลน์ JIRA มีข้อจำกัดในการทำงานแบบออฟไลน์ทำให้ผู้ใช้ที่ต้องการทำงานนอกสถานที่ที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีความยากลำบากครับ ในส่วนของฟีเจอร์ครับ โดยจะแบ่งเป็น สี่ ข้อใหญ่ครับ โดยข้อแรกคือบอร์ดครับ สำหรับบอร์ดจะมีอยู่ สาม ฟีเจอร์ ก็คือ Scrum Board ช่วยให้ทีม Agile แบ่งโปรเจกต์ที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนออกเป็นชิ้นงานที่ช่วยให้ทีมสามารถจัดการได้ง่ายมากขึ้น ต่อไป Kanban Board ครับ ช่วยให้ทีมเห็นภาพ Workflow Limit Work in Progress ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และ Choose Your Own Adventure ครับ ด้วยความที่ JIRA Software มีความยืดหยุ่นมาก ทำให้สามารถที่จะปรับให้เหมาะกับการทำงานเฉพาะของทีม ไม่ว่าจะเป็น Scrum หรือ Kanban ครับ ส่วนของ Timeline ครับ ข้อแรกจะเป็น Keep Team Aligned ครับ ช่วยให้ทีมมองเห็นสิ่งที่ต้องการ เพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็ว และมีข้อมูลที่ครบถ้วน ขณะที่ยังสอดคล้องกับเป้าหมาย ต่อไปเป็น Get Ahead of Dependency ครับ ช่วยให้ทีมเห็นภาพการเชื่อมเชื่อมโยงระหว่างสมาชิกแต่ละคนในทีมได้ง่ายขึ้น ไปเป็น Track the Big Picture ครับ วางแผนและติดตามความคืบหน้าสำหรับแต่ละทีมได้ในหนึ่งภาพรวมครับ ต่อไปเป็น Plan with Team Capacity in Mind ครับ อยู่ใน Advanced Only ครับ ช่วยให้มั่นใจว่าแต่ละทีมสามารถทำงานได้ตรงตามเวลา และสามารถตรวจสอบในแต่ละทีมได้ว่าสามารถรองรับงานได้มากน้อยเท่าใดในแต่ละช่วงของโปรเจกต์ครับ ส่วนของ Report นะครับ ข้อแรกจะเป็น Ready to go Reporting JIRA Software จะทำรายงานและแดชบอร์ดเชิงลึกเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ทำอยู่ ช่วยให้ทีมรับรู้ข้อมูลตลอดเวลา ต่อไปเป็น Sprint Reporting ครับ ช่วยตัดสินใจเมื่อทีมทำงานมากเกินไป เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้งานที่ทำขยายไปเกินกว่าที่ตั้งไว้ และช่วยให้เข้าใจงานที่ทีมทำเสร็จในแต่ละ sprint มากขึ้น ไปเป็น Burn Down Chart ครับ ช่วยติดตามงานจนกว่าจะถึงเป้าหมายในแต่ละ sprint เพื่อให้สามารถจัดการหรือปรับเปลี่ยนได้ ไปเป็น Release Burn Down ครับ จะติดตามเวลาที่งานจะเสร็จสิ้น และจะ take action เมื่องานล่าช้ากว่าที่กำหนด ไปเป็น Automation นะครับ Drag and Drop Automation JIRA Software ช่วยจัดการงานต่างๆ ให้ทีมสามารถโฟกัสกับงานที่สำคัญมากยิ่งขึ้น Daily Slack Summary จะส่งข้อความ Slack ในแต่ละวันเพื่อแสดง list งานที่ยังไม่เสร็จในในแต่ละช่วงเวลานั้นๆครับ Sync Work เมื่อปรับสถานะงานใหญ่เป็น Done จะปรับสถานะงานย่อยๆ ในหัวข้อนั้นเป็น Done ด้วย Auto Assign Issue ครับ เมื่อมี Issue เกิดขึ้น หากไม่มีใครว่าง ระบบจะ Auto Assign จะมอบงานนั้นให้ผู้ที่เปิด Issue นั้นขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้ Issue ตกหล่นหรือหลงลืมครับ Auto Close Old Support Issue เมื่อ Issue ที่เปิดไว้ไม่มีการตอบสนองภายในเวลา ห้า วัน จะทำการปิด Issue นั้นๆ และทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับ
ค่ะ ลูกเล่นของ JIRA ที่น่าสนใจกว่าซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆนะคะ JIRA Automation เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยทำงานอัตโนมัติ จะช่วยลดความซับซ้อนและประหยัดเวลาในการทำโปรเจกต์ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้ค่ะ ตัวที่สองนะคะก็คือ JIRA Template ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่แบบที่ถูกออกแบบไว้ล่วงหน้านะคะ เพื่อให้การใช้งาน JIRA ง่ายขึ้น ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งตามความต้องการของผู้ใช้ได้ แต่เทมเพลตนั้นจะช่วยในการเริ่มต้นและการตั้งค่าเบื้องต้น เพื่อตอบสนองต่องานที่ต้องการทำในองค์กรค่ะ และอย่างที่ สาม ก็คือมีระบบบอร์ดงานต่างๆ เช่น Kanban Board และ Scrum Board ที่ช่วยในการแสดงงานที่เหลือ ที่กำลังดำเนินการ และเสร็จสิ้น ทำให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ประโยชน์ของการใช้งาน JIRA Software หนึ่ง JIRA Software ช่วยสร้างการสื่อสารที่ชัดเจน โดยการใช้ช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย เช่น โทรศัพท์ อีเมล ไลน์ ทำให้ข้อมูลกระจายไปอย่างทั่วถึง มีศูนย์กลางการสื่อสารที่พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล ส่งต่องาน และอัปเดตสถานะงานในระบบเดียว ช่วยให้ค้นหาข้อมูลได้ถูกต้องและรวดเร็ว สอง JIRA Software ช่วยสร้างความโปร่งใสในการทำงาน ความเสียหายขององค์กรบางครั้งเกิดจากการปิดบังความผิดพลาดและไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจมีการกล่าวโทษกันทำให้ส่งผลถึงขวัญกำลังใจของคนในทีม โดยทั่วไปการสอบสวนหาสาเหตุของปัญหาย้อนหลังนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ JIRA Software จะบันทึกกิจกรรมของงานไว้อย่างชัดเจน ทำให้สามารถตรวจสอบหาต้นตอความผิดพลาดได้ง่ายขึ้น สาม JIRA Software ช่วยสร้างความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ในองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการทำงานหลายระดับ คนทำงานอาจไม่เข้าใจในเป้าหมายที่มีร่วมกัน การใช้ JIRA Software จะทำให้สมาชิกเห็นภาพรวมของการทำงาน ติดตามงานได้ง่าย และทำให้แต่ละคนเห็นสถานะงานที่ตนต้องรับผิดชอบ และผลกระทบต่องานของผู้อื่น ช่วยกระตุ้นให้ตระหนักถึงความสำคัญในส่วนของงานของตนเอง สี่ JIRA Software ช่วยสร้างการประเมินประสิทธิภาพที่วัดผลได้ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของงานควรเป็นสิ่งที่วัดผลได้ ซึ่ง JIRA Software สามารถรวบรวมและสรุปข้อมูลที่เกิดขึ้นตามจริง เพื่อใช้ชี้วัดประสิทธิภาพของทีมด้านต่างๆ เป็นข้อมูลที่แม่นยำสำหรับหัวหน้าหรือผู้บริหารสำหรับประเมินประสิทธิภาพของทีม JIRA Service Management ระบบบริหารจัดการ JIRA Service Management เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ ไอ ที Support เพื่อแก้ปัญหาให้กับ User อย่างรวดเร็ว ป้องกันและจัดการ Incident ที่จะเกิดขึ้นได้ทันที โดยสามารถรวมการแก้ปัญหาไว้ในที่เดียว ให้องค์กรทำงานได้อย่างคล่องตัว สามารถปรับแต่งระบบ Support ได้ตามความต้องการเฉพาะขององค์กร และยัง Develop และ Support ได้อย่างรวดเร็วโดยใช้แพลตฟอร์มเดียว ฟีเจอร์เด่นของระบบบริหารจัดการ JIRA Service Management ประกอบไปด้วย หนึ่ง Incident Request Management รับรายงานและจัดการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาจมีผลกระทบต่อการใช้งาน หรือการให้บริการที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย หรือขัดขวางการทำงานขององค์กร โดยประกอบไปด้วยขั้นตอนการรับรายงานเหตุการณ์ การวิเคราะห์และการจัดการเหตุการณ์ การแก้ไขปัญหา และการติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้เหตุการณ์สามารถได้รับการแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว สอง Workflow การทำงานที่เป็นขั้นตอน ช่วยให้ผู้ใช้งาน หรือทีมงาน สามารถทราบถึงสถานะปัจจุบันของงาน ติดตามความคืบหน้า และรับทราบเวลาและลำดับขั้นตอนที่ต้องทำในหน้าที่การดำเนินงานต่างๆ นอกจากนี้ยังช่วยลดความผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย สาม Service Level Agreement หรือ เอส แอล เอ ช่วยทำให้การจัดการงานเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างผู้ให้บริการและลูกค้าเกี่ยวกับระดับการบริการที่จะได้รับ และความรับผิดชอบของผู้ให้บริการในการให้บริการตามคำขอและความต้องการของลูกค้า ซึ่งสามารถกำหนดระยะเวลาที่ต้องใช้ในการตรวจสอบตอบสนองต่อคำขอ ระดับคุณภาพของบริการ และเงื่อนไขการชดเชยต่างๆ สี่ Notification การส่งข้อมูลหรือข้อความแจ้งเตือนถึงผู้ใช้ เพื่อแจ้งข้อมูลสำคัญหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ระบบ ห้า รองรับการทำงานตามมาตรฐาน ไอ ที เอส เอ็ม ประโยชน์ของระบบบริหารจัดการ JIRA Service Management ประกอบไปด้วย หนึ่ง รวมการแก้ปัญหาไว้ในที่เดียว ให้องค์กรทำงานได้อย่างคล่องตัว สอง สามารถปรับแต่งระบบซัพพอร์ตได้ตามความต้องการเฉพาะขององค์กร สาม สามารถ Develop และ Support โดยใช้แพลตฟอร์มเดียว ประโยชน์ของ JIRA Work Management หนึ่ง การจัดการงานที่มีประสิทธิภาพ JIRA Work Management ช่วยให้ทีมสามารถจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยบอร์ดแบบตารางที่ชัดเจน และการแบ่งปันข้อมูลที่ง่ายต่อการทำงานร่วมกัน สอง การทำงานร่วมกันในทีม ช่วยให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันได้ดีมากขึ้น ผ่านการแบ่งปันข้อมูล การแสดงสถานะงาน และการทำงานในรูปแบบที่เป็นมิตร สาม การติดตามความคืบหน้าที่มีความชัดเจน มีระบบการแจ้งเตือนและการแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ที่จะช่วยให้ทีมสามารถติดตามความคืบหน้าของงานได้อย่างรวดเร็ว สี่ ความยืดหยุ่นในการปรับแต่ง JIRA Work Management มีความยืดหยุ่นที่สูง ทำให้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ และกระบวนการทำงานของทีม ห้า การรวมกับเครื่องมืออื่น ๆ สามารถทำงานร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ ในองค์กร เช่น Confluence และ Bitbucket เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างเป็นระบบ หก การวิเคราะห์และการรายงานที่มีประสิทธิภาพ มีฟีเจอร์รายงานที่สามารถให้ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์และการตัดสินใจทางธุรกิจ เจ็ด ความสามารถในการปรับใช้กับหลายองค์กร ทำได้ทั้งบนคลาวด์และ On-Premise ทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับหลายบริษัทและองค์กร แปด การทำงานกับทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ JIRA Work Management สามารถรวมกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ดี ทำให้เป็นเครื่องมือที่นิยมในวงการไอที
JIRA Work Management นะคะ จะมีด้วยกัน แปด ฟีเจอร์นะคะ คือ หนึ่ง บอร์ดช่วยให้ทีมสามารถแสดงงานและสถานะของงานได้ในรูปแบบตาราง ทำให้เห็นภาพรวมของโปรเจกต์และงานทั้งหมดได้อย่างชัดเจน สอง Backlog ทำให้ทีมสามารถวางแผนงานในอนาคตได้ง่ายขึ้น และสามารถเพิ่มหรือลดความสำคัญของงานตามความเร่งด่วน สาม การแจ้งเตือนและการแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีระบบการแจ้งเตือนที่ช่วยให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในงานแบบเรียลไทม์ค่ะ สี่ Issue Type สามารถกำหนดลักษณะของงานตามความต้องการของทีม เช่นงานที่ต้องทำ หรือการแก้ไขข้อบกพร่องนะคะ ห้า การใช้งานง่ายและการปรับแต่งขั้นสูง มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย มีความยืดหยุ่นในการปรับแต่งตามความต้องการของทีมค่ะ หก Version Control ช่วยในการจัดการและการติดตามการเปลี่ยนแปลงในโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่กำลังพัฒนา เจ็ด การทำงานร่วมกับแอปอื่น ๆ ในทีม สามารถทำงานร่วมกับ Confluence หรือ Bitbucket เพื่อให้ทีมสามารถแบ่งข้อมูลและทราบข้อมูลเพิ่มเติมได้ และ แปด ระบบรายงานและวิเคราะห์ มีการสร้างรายงานที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลของโปรเจกต์งานได้ค่ะ ต่อมานะคะคือ JIRA Ally ค่ะ JIRA Ally เป็นแพลตฟอร์มการจัดการผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยในการจัดการและการปรับปรุงกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์และผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะ ซึ่งมักใช้ในบริบทของการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Agile หรือ Scaled Agile Framework ที่ใช้ในองค์กรขนาดใหญ่ค่ะ JIRA Ally เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในองค์กรขนาดใหญ่หรือ Enterprise ที่มีขนาดใหญ่ และมีการทำงานที่ซับซ้อน โดยทั่วไป JIRA Ally มีความสามารถในการจัดการและปรับปรุงกระบวนการการทำงานของทีม และโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้แนวคิด Agile หรือ Scaled Agile Framework ค่ะ ด้วยฟีเจอร์ที่หลากหลาย และมีความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการขององค์กร JIRA Ally ช่วยให้องค์กรสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงการวางแผน ติดตามความคืบหน้า และการจัดการที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ทั้งนี้นะคะควรตรวจสอบกับ Atlassian หรือผู้หรือผู้พัฒนา JIRA Ally นะคะ เพื่อข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับความเข้ากันได้ ความสามารถ และการใช้งานของ JIRA Ally ในบริบทของ Enterprise หรือองค์กรขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นฟีเจอร์ของ JIRA Ally นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ฟีเจอร์ค่ะ คือ หนึ่ง การวางแผนแบบ Agile JIRA Ally ช่วยในการวางแผนและการจัดการ backlog ของผลิตภัณฑ์ที่กำลังพัฒนาในลักษณะ Agile โดยสามารถรวมข้อมูลจากทีมที่ต่างกัน และติดตามความคืบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สอง การจัดการทีมแบบ Scale Agile สำหรับองค์กรที่ใช้โมเดล Scale Agile Framework หรือหรือโมเดล Agile ขนาดใหญ่ JIRA Ally ช่วยในการจัดการทีม และโปรเจกต์ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ สาม การติดตามและการรายงานผลนะคะ มีฟีเจอร์ที่ช่วยในการติดตามความคืบหน้า รายงานผลการทดสอบ และข้อมูลการทำงานทั้งหมดของทีมค่ะ สี่ การประสานงานทีม ช่วยในการประสานงานและการสื่อสารภายในทีม และทำให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ห้า การจัดการข้อมูลหรือ Requirement Management ช่วยในการจัดการและติดตามข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์ ช่วยให้ทีมสามารถทำงานตามข้อกำหนดที่ถูกต้องค่ะ หก การวิเคราะห์และการบริหารความเสี่ยง มีฟีเจอร์นี้ช่วยในการวิเคราะห์และการบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และสุดท้าย เจ็ด การติดต่อกันระหว่างทีม หรือจะเรียกว่า Community of Practice ที่ช่วยในการส่งเสริมการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ระหว่างทีมค่ะ
ค่ะ Benefit ของ JIRA Align นะคะ หนึ่ง ช่วยปรับปรุงและจัดการกระบวนการทำงานของทีมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสนับสนุนการใช้แนวคิด Agile และ Scale Agile Framework สอง ช่วยในการวางแผนและจัดการกับความสามารถของทีมในการทำงานแบบ Agile และการทำงานร่วมกันในโครงการที่มีขนาดใหญ่ค่ะ สาม ช่วยติดตามและรายงานความคืบหน้าของโครงการ ทำให้ทีมสามารถทราบถึงสถานะของการทำงานได้อย่างทันท่วงที สี่ ช่วยในการจัดการการติดตาม ข้อกำหนด และความต้องการของผลิตภัณฑ์ ทำให้ทีมทำงานตามแผนที่ถูกต้องค่ะ ห้า ช่วยในการประสานงานและสื่อสารภายในทีม ทำให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก สำหรับองค์กรที่มีทีมทำงานหลายทีมนะคะ และต้องการการจัดการแบบ Scale Agile JIRA Align นะคะ ช่วยในการสร้างโครงสร้างที่สนับสนุนการทำงานร่วมกันของทีม เจ็ด ช่วยสร้างรายงานที่มีคุณภาพสูง ทำให้ผู้บริหารและทีมสามารถตัดสินใจตามข้อมูลที่เป็นที่น่าเชื่อถือค่ะ และ แปด นะคะ ช่วยในการสร้างความโปร่งใสในการทำงานของทีมและโครงการ ทำให้ทุกคนในทีมทราบถึงวัตถุประสงค์และวิสัยทัศน์ค่ะ JIRA Product Discovery นะคะ คือเครื่องมือที่ช่วยให้ทีมสามารถจัดการไอเดีย และความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย JIRA Product Discovery นะคะ ช่วยให้ทีมสามารถจัดเรียงและจัดลำดับไอเดีย รวมถึงสร้างแผนงานผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้ ทั้งนี้นะคะยังสามารถใช้งานได้ฟรี โดยสามารถเชื่อมต่อกับ JIRA Software เพื่อเชื่อมโยงไอเดียกับงานที่กำลังดำเนินการอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฟีเจอร์ของ JIRA Product Discovery นะคะ หนึ่ง Capture สามารถเก็บไอเดียและข้อมูลต่างๆ จากผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง Prioritize สามารถจัดลำดับไอเดียตามความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม Engage สามารถเชื่อมต่อกับผู้ใช้และผู้สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ Connect สามารถเชื่อมโยงไอเดียกับงานที่กำลังดำเนินการอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Benefit ของ Product Discovery นะคะ JIRA Product Discovery ช่วยให้ทีมเนี่ยสามารถจัดลำดับไอเดียตามความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างแผนงานผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ ได้แก่ Capture Prioritize Engage และ Connect ที่ช่วยให้สามารถเก็บไอเดียและข้อมูลต่างๆ จากผู้ใช้นะคะ รวมถึงจัดลำดับไอเดียตามความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเชื่อมต่อกับผู้ใช้และผู้สนใจได้ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยให้ทีมสามารถเชื่อมโยงไอเดียกับงานที่กำลังดำเนินการอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็น demo การใช้งาน JIRA Service Management ค่ะ ให้เราเข้าไปที่ลิงก์แรกนะคะ แล้วก็กดเลือก JIRA Service Management ค่ะ กด Try it now นะคะ จากนั้นกด Select JIRA Software แล้วกด Next ค่ะ จากนั้นนะคะเว็บก็จะขึ้นมาให้กรอกชื่อไซต์ของเราค่ะ ก็กด Agree ใช้ได้แล้วนะคะ ให้เรากด Create Project ค่ะ จากนั้นจะมีเทมเพลตมาให้เราเลือกนะคะ ให้เลือก ไอ ที Service Management ค่ะ ก็จะมีให้ตั้งชื่อโปรเจกต์นะคะ แล้วก็ให้เลือกประเภทของโปรเจกต์ค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ Software Development ค่ะ เมื่อสร้างโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำการเพิ่ม Request ค่ะ โดยให้เรากดไปที่ Project Setting แล้วเลือก Request Type จะมีประเภทของ Request ทั้งหมดให้เราเลือกใช้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งค่า เอส แอล เอ ค่ะ ให้เข้าไปที่ Project Setting เหมือนเดิม แล้วก็เลือก เอส แอล เอ ค่ะ ซึ่งการตั้งค่า เอส แอล เอ นี้จะช่วยให้สามารถตรวจสอบและจัดการมาตรฐานเวลา การให้บริการภายในองค์กร หรือการบริหารโปรเจกต์ภายในองค์กรได้ค่ะ ถัดไปนะคะเราจะทำการเพิ่ม Agent ค่ะ โดยเข้ามาที่ Project Setting เหมือนเดิม จากนั้นให้เลือก People ก็จะเป็นหน้าดังนี้นะคะ ให้เรากด Add People เข้าไปค่ะ โดยจะให้กรอกชื่อหรืออีเมลหรือกลุ่มนะคะ และตำแหน่งที่ต้องการจะใช้ค่ะ เมื่อเพิ่ม Agent เรียบร้อยแล้วจะขึ้นดังนี้ค่ะ ต่อมาในส่วนของบอร์ดนะคะ ก็จะมีคอลัมน์ To Do In Progress แล้วก็ Done กดจุดสามจุดเพื่อ Setting Board ได้ค่ะ ในการ Setting Board นะคะ ก็จะมีให้เลือกดังนี้ค่ะ คอลัมน์ Swim Lane แล้วก็ Quick Filter ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการสร้าง Issue กัน โดยกดไปที่ Create Issue ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกโปรเจกต์กับ Issue Type ค่ะ แล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆของ Issue นี้นะคะ แล้วก็สามารถคลิกดูรายละเอียดของ Issue นั้นได้ค่ะ ต่อมาเราจะทำการย้าย Issue ที่อยู่ใน To Do นะคะ ให้ไปอยู่ใน In Progress ค่ะ แล้วก็สามารถย้ายจาก In Progress ให้ไปที่ Done ได้ดังนี้ค่ะ และในการ create issue นะคะ เราก็จะสามารถเลือกระดับของ priority ได้ว่าจะเป็นสูง กลาง หรือต่ำค่ะ และในการเลือก issue type นะคะ หากเราเลือก service request เราก็จะสามารถเลือก request type ได้ค่ะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ เราเลือก issue type เป็น incident นะคะ ก็จะมี request type ขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ ถ้าเรากดไปดูที่ incident นะคะ ตัวอย่างของ incident issue เมื่อสักครู่ก็จะขึ้นมาที่ team priority ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นการใช้งาน JIRA อย่างคร่าวๆนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ